ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ ในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะต้องทำอะไรด้วยความอดทนอดกลั้นและอย่าใจร้อนเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอย่างไม่คาดคิดเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะต้องมีความอดทน มีความพยายาม ช่วงนี้คุณอาจจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานไม่ค่อยออกนะ แต่ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าการงานของคุณนั้นหากคุณมีสติจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างแน่นอน เพียงแค่ว่าช่วงนี้การงานของคุณนั้นจะรู้สึกว่ามีปัญหามากสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานกะทันหัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริวารที่สร้างปัญหาให้กับคุณ หรือหน้าที่หรือเนื้องานของคุณนั้น อาจจะสร้างปัญหาให้คุณนั้นหาทางออกไม่เจอ ขอให้คุณนั้นได้ใช้เวลาได้ใช้ความพยายามให้มากไปกว่าเดิม รับรองได้ว่าสิ่งที่คุณได้คาดหวัง สิ่งที่คุณได้คาดหมาย จะหาทางออกให้คุณนั้นอย่างไม่ยากเย็น เพียงแค่ว่าคุณต้องใช้น้ำอดน้ำทน ในการที่จะทำงานมุ่งมั่นต่อไป อย่าย่อท้อกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น เชื่อได้ว่าการงานของคุณนั้นก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี รวมถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเกื้อหนุนสนับสนุนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่ทำดีคิดดี รับรองได้ว่าการงานของคุณนั้นจะผ่านไปได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวสำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะได้โชคจากทางไกล คุณจะได้โชคจากต่างประเทศ คุณจะได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ และคุณจะได้โชคจากบุตรหลานบริวาร ซึ่งในเรื่องเหล่านี้อาจจะมีหนทางที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือได้โชคลาภทางด้านการเงินที่ดีเลยทีเดียว คุณมีโอกาสได้เงินจากแหล่งต่างๆเหล่านี้ อาจจะทำงานต่างประเทศ อาจจะมาจากการเงินที่ดีสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง แม้กระทั่งเจ้านาย ก็จะให้โอกาสคุณจะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการเงินการทอง จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือหากคุณต้องช็อตในเรื่องของการเงิน ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่จะทำให้คุณนั้นจะใช้เงินได้อย่างรอบคอบและถี่ถ้วนมากขึ้น จะใช้เงินให้เกิดผลประโยชน์มากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีหนี้สินก็ขอให้แก้เคล็ดโดยการซ่อมยานพาหนะหรือซื้อยานพาหนะใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เคราะห์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณนั้นผ่อนคลายลงไปได้บ้างอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องบอกว่าคนโสดนั้นอาจจะมีความรักที่ค่อนข้างที่จะฉาบฉวย ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจ ดังนั้นอาจจะเป็นความรักที่คุณนั้นต้องใช้เวลาอยู่บ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดี และคุณก็จะได้ความรักที่ดี ความรักที่ยั่งยืนให้กับตัวชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีความรักหวานแหววเป็นพิเศษ แม้ว่าคุณจะเครียดมาจากข้างนอกบ้าน ความเครียดมาจากทำงานหรือการเงิน หากคุณได้มาเจอคนรักหรือคนในครอบครัวแล้ว รับรองได้ว่าคุณจะมีความสุขอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว คุณจะมีกำลังใจจากครอบครัว คุณจะมีกำลังใจจากคนรอบข้าง คุณจะมีกำลังใจจากคนรักของคุณทำให้คุณมีพลังที่จะไขว่คว้าเป้าหมายของคุณนั้นให้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเช่นเดียวกันและนี่คือภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการงานของคุณนั้นอาจจะอึดอัดอยู่บ้างอาจจะหาทางออกไม่เจอบ้างก็ขอให้คุณนั้นมีสติในการแก้ไขปัญหาพยายามขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเขาจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือหรือหาทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนการเงินของคุณนั้นก็จะมีโอกาสที่จะได้การเงินดีๆจากหลายๆหนทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต่างประเทศในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แต่คุณก็อาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมรถหรือซื้อยานพาหนะใหม่ๆเพื่อทำให้ตัวคุณนั้นมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของความรักก็ถือได้ว่าหากคุณไม่รีบร้อนหากคุณไม่ชิงสุกก่อนห่ามรับรองได้ว่าความรักในช่วงนี้ของคุณจะเจอแต่ความรักดีๆและนี่ก็คือความรักการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้